ดูเป็นคู่รักที่ชาวเน็ตจับตาดูเป็นพิเศษไม่ว่าจะทำอะไรก็จะตกเป็นประเด็นดราม่าไปซะทุกเรื่องสำหรับคู่ของสาวแมท ภีรนีย์และสงกรานต์ เตชะณรงค์ที่จู่ๆมีคนตาดีเห็นว่าสาวแมทได้กดอันฟอลโลว์ไอจีหนุ่มสงกรานต์แต่ทางด้านฝ่ายชายยังกดติดตามอยู่เหมือนเดิม เรียกว่าการกดอันฟอลโลว์ของสาวแมททำให้เกิดความสงสัยเป็นอย่างมากถึงสถานะความสัมพันธ์ของทั้งคู่ว่าจะสะบั้นรักกันแล้วหรือจะเป็นเพียงแค่งอนๆกันอยู่ ล่าสุดเพื่อไม่ให้สงสัยกันไปเนิ่นนาน สาวแมทได้ออกมาชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวผ่านครอบครัวบันเทิงออนไลน์โดยเจ้าตัวบอกว่าแค่มือลั่นเฉยๆแบบไม่รู้ตัว มารู้อีกทีก็ตกเป็นข่าวซะแล้ว และก็ได้กลับมาฟอลโล่กันเหมือนเดิมเรียบร้อยแล้ว เอาเป็นว่าแยกย้ายจบข่าว ย้ำความรักของแมทและสงกรานต์ยังหวานและมั่นคงเหมือนเดิม เพิ่มเติมเดี๋ยวดูวาเลนไทน์เลยนะคะว่าจะหวานทะลุเฟรมขนาดไหน
วาเลนไทน์นี้อย่าลืมมาบอกรักกันนะครับ
เชิญชวนแฟนคลับคู่จิ้นเหล่าสาววายทั้งหลาย มาบอกรักศิลปินที่คุณชื่นชอบในกิจกรรม YLentine by NEWSPLUS ในช่วงเดือนแห่งความรักนี้มาแสดงความรักของคุณ ให้โลกรู้ว่าฉันนี่แหละด้อมตัวจริง ด้วยการส่งคลิปภาพหรือข้อความที่คุณอยากสื่อถึงศิลปินคนโปรดมาที่เรา แล้วเราจะป่าวประกาศความรักของคุณให้เต็มจอ ดูรายละเอียดกิจกรรมคลิกที่ลิงก์ตรงคำบรรยายได้เลยค่ะ
วันวาเลนไทน์นี้ก็ส่งความรักมอบความรักดีๆให้ซึ่งกันและกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ